สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระ ทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้สาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม กับคนทำงาน กับผู้ประกันตน หากไม่จำเป็น ไม่ต้องสมัคร เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อจาก เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 38 สาเหตุเพราะอะไร เรามาทำความเข้าใจ กับ ประกันสังคมมาตรา 39 กันนะครับ มาดูสาเหตุหลัก สำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ทำไม เงินบำนาญชราภาพลดลง ซึ่งแน่นอนครับ การคิดคำนวณ เงินบำนาญชราภาพกรณีชราภาพสำนักงานประกันสังคม ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 สูตรการคิดเงิน ชราภาพ ในกรณีที่ส่งเงินสมทบ ไม่ถึงไม่เกิน180 เดือน ท่านจะได้รับเงินบำเหน็จ เป็นเงินก้อนชราภาพ ในกรณีผู้ประกันตนมาตรา 39 หากได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เงินบำเหน็จ ชราภาพก็จะลดลง แต่ในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือนขึ้นไป เงินบำนาญ ชราภาพก็จะลดลงเช่นกัน ทำไมเป็นเช่นนั้น หากท่านมาดูตัวเลข 4,800 บาท นั่นหมายความว่า ตัวเลข 4,800 บาท เป็นเงิน ที่ประกันสังคมมาตรา 39 ฟิก ฐานเงินเดือน ตายตัว ในกรณีที่ส่งเงินสมทบ เกิน 5 ปี เกิน 60 เดือน ก็จะเข้าเกณฑ์ เข้าสูตรของการคิดเงินบำนาญชราภาพ 5 ปีย้อนหลัง 60 เดือน ย้อนหลัง ทำให้การคิดเงินบำนาญชราภาพ มาตรา 39 จะคิดฐาน 4,800 บาททันที เมื่อนำ 4,800 บาท มาคูณเงินบำนาญชราภาพ เริ่มต้น ก็จะคูณที่ 20% นั่นก็หมายความว่า เงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 เริ่มต้นที่ 960 บาท ซึ่งก็จะต่างจากเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมมาตรา 33 ซึ่งฐานสูงสุดก็จะคิด 15,000 บาท เมื่อนำ 15,000 บาทมาคูณกับ 20% ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 3,000 บาท ซึ่งตัวเลขต่างกันค่อนข้างมาก หลักๆ ในกรณีที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต้องดูความจำเป็นเป็นหลัก อย่างเช่น ท่านจะต้องรักษาต่อเนื่อง ใช่หรือไม่ ท่านมีโรคประจำตัว ที่จะต้องรักษาจนหายใช่หรือไม่ หากไม่มีโรคประจำตัว หากไม่มีการรักษาต่อเนื่อง ไม่จำเป็น ห้ามไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 โดยเด็ดขาด เพราะเงินบำนาญชราภาพของท่านจะลดลงนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายคนหลายท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ